สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปออกกำลังกายกันอีก วันนี้จะเป็น เป็นคลิปยาวนะคะ จะพาแพนดี้กับแพนด้า ไปเดินออกกำลังกายกัน แล้วก็ อาจจะมีการหา หาหนูในทุ่งนาด้วยนะคะ เดี๋ยว รอ รอเขามาก่อน ยังเดินแวะเวียนอยู่ ไปออกกำลังกายกันค่ะ รอแพนดี้กับแพนด้าด้วย กำลังวิ่งอยู่ในกลางทุ่ง เป็นทางเดินออกกำลังกายอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีรถ อ่า ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เดินตามทางแล้ว มาลูกมา อากาศดีมากๆ อยู่กลางทุ่งเลยค่ะ ถนนสายนี้นี่ตัดผ่านทุ่งนา อากาศ ดีมาก ทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมี สวัสดีค่ะ <laughs> เห็นเงาไหมคะ จะมีนี่แอ่งน้ำค้างอยู่ ก็ ทุ่งนาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมี มีเป็นแอ่งน้ำ มีเป็น ทุ่งแห้งๆ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะมาขุดหาปูกัน มาขุดหาปู เอาไปทำลาบปูกินกันนะคะ ทีนี้ เจ้าแพนดี้แพนด้านี่ก็มาอาศัยทุ่งนานี่แหละ วิ่งเล่น เราก็อาศัยออกกำลังกายบนถนน <laughs> แพนดี้แพนด้าก็แวะเวียนลงมา มาขุดคุยหาหนู มาหาหนูกระโดดจ้องแจ๊กจ้องแจ๊กอยู่ เห็นเขาสนุกก็ มีความสุขก็เข้าไปด้วย แต่ว่าบางทีก็นึกสงสารหนูเนาะ คงจะกัดไม่ได้หรอก เขาก็หลบกัน นี่ ที่ที่มันเป็น เป็นโพรงๆ เนี่ย เหยียบไปเนี่ย ยัง ยังเป็นหญ้า <coughs> ยังเป็นหญ้าแห้งๆ นิ่มๆอยู่ นู่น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  นู่น ตัวดำอยู่ตรงนู่น <laughs> ตัวดำยังอยู่บนถนนนู่นเลย นู่น เดินตามอัธยาศัย <laughs> เห็นเงาพระอาทิตย์อยู่ด้านหลัง ตอนนี้จะเป็นเวลาห้าโมง ห้าโมงเย็นกว่าๆ มาแล้ว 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 ตัวดำอ้วนมาแล้ว ดินกลางทุ่งนี่ยังนิ่มๆอยู่เลยนะ มีรอยเท้าวัว รอยเท้าควาย เดินหากินหญ้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสองตัวค่ะ สนุก สนุกสนานอยู่กลางทุ่ง วันนี้ได้เดินออกกำลังกายอยู่แค่ครึ่งทางเอง มีคนขอมาว่าให้ ให้พา พาไปดูตอนที่เขากำลังคุยดูสิ เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเนาะ หาอยู่หากินกับทุ่งนานี่แหละ เดินเล่นก็เดินในทุ่งนา สนุกสนานกัน เจอไหมแพนดี้ เจอไหมลูก แพนดี้นี่สีดำนะคะ ตัวเมีย แพนด้านี่สีขาวสีดำ เป็นผู้ชายตัวผู้ เขาจะรักแม่มาก ทุกเช้าก็จะมา พอเปิดประตูปั๊บก็จะวิ่งมา โอ้ อีกาบินผ่าน โชคดี โชคดี เหนื่อยแล้วมั้ง พามาดูใกล้ๆ ตูดโด่งเลย อู เสียงหายใจ ขุดใหญ่เลย ขุดหนู ขุดหนู มีคนอยากดู มีคนอยากดู อืม เหนื่อยแล้ว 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 ตรงนี้จะเป็นหลุม จะเป็นหลุมของหนูนะคะ ก็ขุดเล่นไป ไม่ ไม่เจอหรอก หนูเขาก็ฉลาด ก็ได้แค่ออกกำลังกาย <laughs> แพนดี้บอกเหนื่อยแล้ว ขอนั่งเนี้ย ฉันขอนั่งพักก่อนแล้ว นี่ เขาก็จะขุดเล่น ดินยังเป็นดินนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเขากลับบ้านแหละ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ให้มาทำร้ายหนูหรืออะไรหรอก ชีวิตใครชีวิตเขาเนาะ เขาก็รักกันเนาะ ไป กลับบ้านเถอะลูกไป ไม่ ไม่ ไม่ทำเขาหรอก เรามาแค่ออกกำลังกายนะลูกนะ ไป กลับบ้านกลับบ้าน ทีนี้เดี๋ยวก็จะพาเขากลับบ้านแล้วล่ะค่ะ พาเพื่อนๆมาดูชีวิต เอ่อ บ้านนอกเรานะคะ แพนดี้แพนด้ามาหาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็มาแวะเล่นแถวแถวทุ่งนา ก็พาเพื่อนๆมาดู ก็จะพาลูกๆกลับบ้านแหละ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching my channel Pandy and Panda. Go for a walk, go for exercise. Thank you. Good luck. Happy New Year.
ปะปะปะกลับบ้านลูกไป ไป ไปแล้วไปแล้ว โอเค ไปกลับบ้านลูกกลับบ้านนะไปไปไป ควบกลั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 บผ่านไปแล้ว